คำจำกัดความของปรัชนีท่านนี้ก็คือ พิธีกรสายบุญ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข 5 ครับ
รอดเลยอ่ะโอ้ครับ
รู้จักปรัชนีกันดีอยู่แล้ว คุณบูมคุณกิฟต์ครับ เห็นหน้าปรัชนีหมายเลข 5 ครั้งแรก คุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
54 ครับ
54 ปีคำตอบแรกของคุณครับ
แม่ทำไมเหมือนเรื่องกำลังจะไหลอะ
มาที่สายสืบ
แจ็คก่อนเลย
เล่นละครกับคุณแม่มาและก็สนิทกับคุณแม่มาก
ครับ
แล้วผมเนี่ยมั่นใจว่าพี่ผัดไทยเนี่ยต้อง อ๋อแม่ท็อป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 
ครับ
โทษกับแม่โทษกับ
ควาย
แม่ควายคือแต่คุณแม่เล่นครับแล้วก็เคยนวดให้คุณแม่ด้วยอยากให้บูมฟังพี่ดีๆข้อนี้
ครับพี่แจ๊คครับ
57
57 ปีคำตอบของคุณ
57
โปรเจกต์เสียงดังมาก คุณแอร์
แม่ท็อปของหนูน่าจะอายุเป็นรุ่นน้องพี่โน่แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกับพี่ก้องน่าจะมี5นะ52แม่
52 ปีคำตอบของคุณแอร์อ่ะมาที่หมอฤทธิ์ครับ
คือพี่ท็อปอะ ผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ย เลข4เลข4ก็ได้ เลข4ได้เลยแต่ว่าด้วยความที่พวกเราอ่ะรู้จักกันดีแล้วว่าพี่ท็อปอยู่มานาน53ครับ
53 ปีคำตอบของคุณหมอฤทธิ์นะครับคุณบูมคุณกิฟต์ครับคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่คือคนดังกับ close up อยากจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
Close up ค่ะ
Close up
ครับผม
เอาล่ะถ้าเลือกใช้ตัวช่วย close up ปรัชนียืนนิ่งๆนะครับเดี๋ยวเวทีมันจะเลื่อนมาใกล้ๆเอาล่ะ เอาล่ะเดินมายืนข้างๆเขาได้เลยแต่ว่าอย่าขึ้นบนเวที
ห้ามขึ้นเวทีนะครับ
แอร์ดูไม่ได้
แล้ว ให้ดูได้อย่างเดียวห้ามจิ้มปรัชนีนะครับ
อีนี่ตอบ
เอาล่ะ ใช้ตัวช่วย close up ไปแล้ว15 วินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่54 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
แต่แค่คอ
54หรือ53
53ก็ได้
กดเปลี่ยนคำตอบทันทีคุณบูมคุณกิฟต์จะเปลี่ยนจาก54 ปีเป็น
53ครับ
53 ลดลงมา1ปี
เท่าหมอฤทธิ์เนี่ย
นี่มาตามหมอฤทธิ์เหรอฮะ
เขาน่าเชื่อถือว่าคนข้างๆ
โอ้ผิดตลอดเนี่ยนะ
เดี๋ยวคุณอย่าลืมคุณแจ็คเขาอธิบายมาเยอะคุณแจ็คคุณรู้จักปรัชนีไง
แม่ท็อปเนี่ยเป็นแม่ผมเล่นละครด้วยกันอีก2 เดือนในวันเกิดเขา
อีก2 เดือนวันเกิด
วันเกิดเขา
โอ้นี่คุณรู้จักวันเกิด
แต่ยิดแล้วเขาแต่ยิดแล้ว2 เดือน
อ่ะมาลุ้นกันคุณบูมคุณกิฟต์คุณตอบมาแล้วที่53 ปีปรัชนีหมายเลข5คุณอายุ53 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ท็อปครับ พี่ท็อปอายุเท่าไหร่ครับ
52 ปีค่ะ
52 ปีโอ้แอร์ตอบ
ลูกรักของแม่ไง
ตรงแบบถูกเป๊ะๆเลย
ใช่
เอาล่ะโอ้โหนี่พี่ท็อปครับโอ้ต้องบอกว่านี่อยู่ในวงการมานานมากเหมือน
ใช้อะไรวะ
ใช่ค่ะ
กัน
เริ่มเล่นละครเรื่องแรกเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเล่นเขาเรียกว่าเล่นละครเวทีที่มหาวิทยาลัย เสร็จพอเรียนจบมาแล้วก็ไปเล่นละครเวทีอยู่กับคณะที่ Dreambox ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเขาทำรายการ3คนอลเวง ตัวหลักประจำพี่ปุ้ยพะอูนนะคะพี่มนดีไปเป็นแบบว่าประชาสัมพันธ์การท่าพี่ปุ้ยไปเป็นผู้กำกับ
ครับ
ตัวขาด เราก็เลยได้ไปเล่นละครตรงนั้น
อ๋อ
แล้วก็เริ่มเข้าวงการจริงๆ เล่นละครเรื่องแรกเนี่ยก็ตอนนั้นอายุ 25
ครับต้องบอกว่าพี่ท็อปนี่อยู่วงการมามีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนยอมรับนั่นก็คือการมีวินัยในการทำงาน
คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยมันทำงานกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีวินัยขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันหมายถึงว่ามันไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
นั่นคือวินัยในการทำงานและพี่ท็อปนี่ยังมีวินัยในการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยตลอดจนถึงโอ้โหผิวพรรณ
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะอาชีพเราเนี่ยมันออกไปถ่ายละครไปอยู่กลางแจ้งไปเจอแสงอะไรต่างๆเนี่ยความหย่อนคล้อยอะไรต่างๆโอ้โหมันมาเร็วมากเลยค่ะ
ครับ
อายุเยอะนะฝ้ากระจุดด่างดำมาเต็ม ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพี่เนี่ยก็คือครีมอลิเซ่ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลี
ครับ
เพราะว่าน้ำมันม้าแล้วก็เมือกหอยทากเนี่ยต้องบอกว่าเป็นส่วนผสมที่สำคัญของครีมตัวนี้เนี่ยนะคะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยดีมากๆ ต้องบอกว่าไม่มันแล้วก็ไม่เหนียวเลย
ครับ
และที่สำคัญคือพวกจุดด่างดำต่างๆ อะไรในหน้าเรานะมันแลดูจางลง
แล้ววันนี้มีมาฝากเราไหมฮะ
ของดีๆก็ต้องมีสิคะ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะครีมอลิเซ่ตัวนี้ก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะคะ เพียงคุณผู้ชมค่ะ add Line นะคะ @aliseshop ก็มีสิทธิ์รับครีมอลิเซ่เซตนี้ไปใช้ฟรีเลยนะคะ10 รางวัล แล้วถ้าเกิดใครร่วมสนุกไม่ทันนะคะ รอได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้ติดตามชมต้องหลังเบรกนี้
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยวันนี้โอ้โหต้องขอบคุณคุณท็อปดารณีนุชด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทายอายุพี่ถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครทายถูกนะคะ แล้วก็สนใจอาลิเซ่แล้วก็ add Line มาเลย @alize นะคะ หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ค่ะ 020177888 นะคะอาลิเซ่เป็นครีมที่ดีมากๆดิฉันเองนี่ต้องบอกว่าโทรศัพท์ไปขอบคุณเขาเลยนะคะ ที่ทำครีมตัวนี้ออกมาเพราะมันทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลย ไปเจอแดดไม่กลัวเลย เพราะกลับบ้านมามีอาลิเซ่เนี่ยควบคุมเอาไว้ความด่างดำต่างๆ เบาบางลงเยอะค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.